ปล่อยปลากันได้นะ ร่วมทำบุญปล่อยปลากันได้นะครับ ขอเรียนเชิญนะพี่น้องสาธุชนทุกท่านนะ ครับต้องกราบขอประทานอภัยท่านด้วยนะครับสำหรับงานอุปสมบทนะถ้าเสียงผมไม่ได้อาจจะดังไปบ้างนะ พยายามจะเปิดให้ค่อยที่สุดนะเท่าที่จะค่อยได้นะ เพราะเรารู้กันอยู่นะครับเพราะว่ามีงานอุปสมบทท่านก็ต้องใช้เสียงนะ ครับ บางครั้งนั้นเสียงผมอาจจะดังไปนะต้องกราบขอประทานอภัยท่านด้วย นะครับสำหรับ แม่งานนะพ่องานแม่งานทุกท่านนะ ครับก็กราบขอเรียนเชิญนะร่วมทำบุญปล่อยปลากันได้ นะครับ ตอนนี้ปลาใกล้จะหมดแล้วนะครับปลาใกล้จะหมดแล้ว นะ ก็มาร่วมทำบุญปล่อยปลากันก่อนนะก่อนที่จะ ถึงวันอาทิตย์หน้านะมันนานนะ มันนานนะกว่าจะถึงอาทิตย์นึง นะครับ เรามาร่วมทำบุญสะเดาะเคราะห์ปล่อยปลา เชิญนะครับ ถุงละ50 บาทเท่านั้นครับท่านนะ ถุงละ50 บาทครับ เชิญนะครับร่วมทำบุญปล่อยปลาได้นะ ถุงละ50ครับท่านนะ ขอเรียนเชิญนะครับร่วมทำบุญปล่อยปลากันได้นะ ถุงละ50 บาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ปลายังไม่หมดนะ เราก็ต้องอาศัยใช้เสียงประชาสัมพันธ์บอกกับพี่น้องกันก่อนนะ บอกกับพี่น้องกันก่อนนะครับว่า ตอนนี้ให้ทุกท่านได้มาร่วมทำบุญปล่อยปลากันก่อน นะครับถุงละ50 บาทเท่านั้นนะครับ